อยู่ในคลิปนั่นล่ะ
ฮะ มันจะได้กับพ่อ
เจ้ตังค์เบิ่งอยู่ในคลิปนั่นล่ะ
โอ้ยพ่อเขาจักหนูอยู่ตัวเนี่ย
หัวจักเนาะ
โอ้เขาจะได้ก็เว้าสู่ฟังเนี่ยเพิ่นได้เลขมาจากงวดแล้วก็
ฮะ แต่อันทั้งหลวงปู่เนี่ยเราก็เข้ามาสองสามสี่งวดแต่ว่า
บ่
ก็เข้านำกันนั่นละมา
โอ
มันก็เป็นคำว่าเล้ขอันมานำกัน มัน
ได้ยินว่าหางวดติดแล้ว
ครับมันอันเข้ามามันก็มาติดมากันเพราะว่าเราของเราเขาเข้ามามันก็เป็นมันกันเราได้690ทั้งนี้ก็ได้60บางทีมันก็เป็นถ้ามามัน้ได้ตัวเดียวกันมันกลับหัวกลับหางอย่างเงี้ย
โอ จ้าพ่อ ป้าดที่แน่น่ะคืองวดวังหันได้ยินข่าวว่าแตกสามโตพุ่นเด้
แม่นอยู่
จ้า
พ่อ พ่อ ผู้นี่แม่นองค์ที่เพิ่นอยู่ใต้ยกผู้พุ่นบ่
บ่เพิ่นนี่
เที่ยหนึ่ง
พอกันที่นึง
โดนๆเห็นกันเที่ยวหนึงเนาะพ่อเนาะแต่ปีกายนี่บ่ฮะ
ค่ะ
แม่นพี่กาย
ค่ะ
ก็บ่ส่งข่าวเนาะอีพ่อซุ่มเอาตั้งหางวดติด
อืม
ว่ามันว่าอยากให้ เพิ่นไปอย่างคนรู้จักเพิ่นล่ะ
โอ้ยเพิ่นบ่ฮู้จักก็บ่ได้
แม่นคัน
สร้างแล้วพ่อ
ว่าได้สร้างแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคันจะว่าไปอยากรู้จักมันก็บ่ได้สร้าง
มันปิดบ่มิดดอกพ่อคันเป็นจั่งซี้
แม่น
ปากต่อปากเนาะ
แม่นจ้ะ
มันเรียนเรื่องว่ามีดอก
อืม
คันที่เว้าเรื่องมันมิดมันบ่มีดอกแต่ว่า มันก็เป็นน้ำดวงคือว่านั่นล่ะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นมาเอาคักๆเนาะ
มันก็ยังบ่ได้ติค่ะบางคน
ยังบ่ได้ มันยังบ่ได้บ้านนาหนองหงก็ พากันมาเอาซุมเพิ่นบ่มาเอาเพิ่นฟังต่อปากกันไปเพิ่นก็ยังได้
แม่นผู้มาเอาแท้ๆบ่ได้
ผู้มาบ่ได้
บ่
ท่อผู้อันได้ยินอยู่ทางบ้านเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพิ่นถูกมาแล้วจักงวดบ่พ่อ
มันเข้ามามัน
จักงวดพ่อ
ว่าหลายสี่ห้างวดแต่ว่า
อืม
5 งวดติดนะคะ FC
แต่ว่าอันของคนเขามามันมาค้ำกันแต่ของพ่อนี่มันเข้าแต่85มาพอก็เริ่มเอา85
อ๋อ เอาเข้าทั้งของอ่ะ
ของปู่ทั้งของพ่อ
คุณพ่อเลยมันเนาะอืม
แม่น
ของพ่อนี่เป็นเลขหยังคะพ่อ
มันเป็นเลขน้ำมนต์
โอ้ขันน้ำมนต์บ่
อืม
แม่นขันน้ำมนต์ปัวคน
โอ
ย่ำคนเจ็บคน้ป่วยคนผีเสียดผีทำ
จ้า จ้า
ค่ะ
ย่ำถือคนใส่คนหยังเขาว่าอยู่ดีสำบายยังสีหน้าเขามาปัว
ค่ะพ่อ
เขามาปัวก็เลยเฮ็ดน้ำมนต์รดให้เขาเจ้าอาบให้เขาเจ้า
ค่ะ
มันได้เกิดขึ้นอยู่ในน้ำมนต์
อืม
เขา
เลขพ่อนี่
บ่อยอยู่บ่อันขันน้ำมนต์พ่อ
เขาอยู่แต่ว่าอันได้ถ่ายไว้แต่อันมั่งอันหันแต่ว่าให้เบิ่งตัวอย่างสิดอกกันนี่
โอ้ให้เบิ่งตัวอย่าง
อ๋องวดที่ผ่าน
ให้เบิ่งตัวอย่างที่ว่ามันมาแบบใดจังซี่นะ
ค่ะ
เลขอีพ่อบ่หลายโตเด้แต่เ
ว่า
เลขเราบ่หลายตัวจ้ะ
ราหายยามใด แต่ว่าเฮาหยังอันคือว่าล่ะเพิ่นบ่ได้มาหาเราตลอด
โอ้
มันออก06งวดมันออก06นี่
อ๋ออันนี้งวด 06 บ่พ่อ
ใช่พ่อ
แม่นนี่ก็ออก06
เบิ่งได้ทั้ง06 09
คุณเลขหกพุ่นอ่ะ
แม่น
สามตัวตัวนี้
ปาดเดี๋ยวได้พอนิ่งๆเด้อถ่ายรูปไว้ก่อน
แต่วันหามันคือมันสิมันเป็นหาเฮือเก้า906เฮือ53 506นั่นล่ะมันกันเบิ่งมัน
จ้า โอ้ ยชัดเจนเลยเนาะ
แต่ว่ามันแล้วไม่ออก06นั่นล่ะ
โอ้ ชัดเนาะ
ค่ะ
มันจะเป็นจังซี่
06 09กับตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
พอเดียวมาไกลๆเนี่ย
แม่น มันเป็นเนี่ยตัวอย่างว่า
อันนี้
มันเป็นเลขน้ำมนต์
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ค่ะ
เรียกไทยเอาไว้
ค่ะ
แม่นเดี๋ยวจะถ่ายให้ FC เบิ่งชัดๆอีกเทื่อนึงเนาะ
ให้เบิ่งว่าตัวอย่างว่ามันมาที่
ค่ะ
ค่ะ
มันเข้าแต่ว่าแปดหามันก็เข้าคือกัน
โอ้85ก็เข้า
อืม
เข้า
อืม
แน่นอนนี่เลย
อันนี้คือเลขขันน้ำมนต์เนาะ
เลขขันน้ำมนต์
มันบ่แม่นอันเลขอันนั้นมันบ่แม่นไปเลขอันเฮ็ดลอกเฮ็ดแลกคนเอาไว้
เป็นโต
อืม
ชัดเจนเลย
มันออกมาเป็นตัวกับทางเทียก็
ค่ะ
ไปขอนำภูมิเพิ่นจังซี่ล่ะกันทางเทีย
อืม
แสดงว่าพ่อนี่มีเลขให้สุงวดแม่นบ่ค่ะ
แต่ ว่าคันไปขอมันก็ได้คันเฮ็ดเอาได้ผู้งวดหั่นล่ะก็เฮ็ดแต่ว่าถ้าว่าสิเฮ็ดบ่เฮ็ด
ค่ะ อืม
เฮ็ดให้ FC ได้อบัดนี้พ่อ
ทางเทียคัน ทางเทียจังซี่ก็เข้าไหว้พระ ก็สาธุคุณครูบาอาจารย์มันก็บ่ได้ว่าอวดอุตริบ่ได้อวดอ้างบ่ได้นั่นบ่ตามพื้นมัน
ค่ะ
เป็นมา
ค่ะ
คือยามเมาเฮาเข้าไหว้พระไหว้หยังคุณพระเพิ่นก็สิบอกกันหากันเพิ่นสิปล่อยให้นะ
ให้เพิ่นโปรดภัยเนาะพ่อเนาะ
กันเพิ่นจะปวดภายเพิ่นก็สิปล่อยว่า หนทางมีเท่านั้นเส้นเด้อให้เดินไป เดินไป5เส้นหรือ
อืม
อืม
ว่า6เส้นหรือว่า3เส้นเพิ่นก็สิบอกไปดอก
ค่ะ
หรือว่าคนนั้นมีอยู่ธาตุ4ขันธ์5ก็มันก็สิว่าไปดอก เรื่องเพิ่นสิบอกไปดอกเพิ่นบ่บอกตัวเลขกันแต่ว่าเฮาก็จับเอาบัดนี้คันเพิ่นบอกออกมาแบบนั้น
อืม ค่ะ
คันบอกว่ามันเป็นตัวเลขโลด มันเคยถือมาตลอดจังซี่ล่ะคันเพิ่นบอกออกมา
ค่ะ
สิมีหางเดียวเม็ดเดียวแม่นบ่ค่ะของพ่อ
บ่ หลายตัวจักเที่ยมีตัวเดียวโคโลโคโลโลดบ่เคยออก
ตัวเดียวอีหลีเลขเล่า
บ่เคยหลายตัวจักเที่ย
อืม
ให้ตัวเดียวโคโลโลดบัดติพ่อ
มีแต่เด็ก แม่นให้ตัวเดียวโคโลโลด
วันนี้งวดนี้น่ะคุณพ่อได้ไปจ้ะ
มันก็บ่ทันได้แต่ว่าไปทำพิธีแต่ว่าให้แต่คันให้แนวทางไปจังซี่ คือบางหันมันตัดศูนย์ถิ่ม
อืม
บัดนี้มันไปเข้า ตอนว่ามันเข้าเลขตัวเก่า คันว่าเลขตัวเก่าก็ได้บ่ได้ว่าแต่39
อืม
มันได้บอกศูนย์309บัดนี้
มันมาสองตัว
มันได้บอก 309
อืม ค่ะ
คันแม่นเอาศูนย์ใส่ก็สามตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้
ก็เลยบอกว่าหานั่นก็เลยบอกคนนำ เพราะคันมันบอกว่างวดที่นั่นมันสิเคยย้อนขึ้นมาออกงวดนี้จังซี่นะ
อืม จ้ะ
มันเคยเป็น มันเคยออกรู้
อืม
มันสิย้อนกลับออกมาที่ตามหลัง เราได้เพิ่นถามก็ได้ว่าตัวใดล่ะใครมักตัวใด ห้อยก็539นะท่านบอก <laughs> เป็นแนวทางไว้ก่อนนั่นน่ะ
งวดนี้บ่
แม่น
อืม
แต่ว่ามันย้อนหลัง <laughs> มัน
บ่ เอาหาใส่บ่บัดนี้
539
อืม539เป็นเลข
เพราะ ก็เป็นแนวทางไว้แต่ว่าบ่ทันฮอดมือโค้งสุดท้าย
เลข ค่ะ
โค้งสุดท้ายจังสิได้ทำพิธีเฮ็ด ขอ
อันนี้เลขได้มาแต่จังไดก็พ่อ
อันเดียวกันนะวันงวดที่มันซื้อมันมาออกมันออกบ่ห้มดกูโตนะ
โอ เป็นเลขตาม
เลขตาม
ค่ะ
มันเคยออกน้ำก้น
อืม
ตัวใดก็พ่อว่า
539
539 ก็ตัดเอาอยู่ในนั้นเนาะพ่อ
39ไม่ได้สามถามว่าเราว่า39
เดี๋ยวรอทำพิธีอีกบ่วันนี้พ่อ
แม่น
ประมาณนั้นที่ใดค่ะพ่อ
ก็ได้นัดเขาเจ้าว่าพวกมหาเฮงกับอัน ตู้ไว้เรามาก็ได้ ว่าวันที่27ยังมาใหม่ซั่นดอก
อืม
เอาโค้งสุดท้ายซั่นดอก ให้ทำพิธีกันซั่นดอก
ค่ะ ฝันนี่บ่ฝันบ่พ่อ ฝันบ่ บ่ค่อยฝันแม่นบ่
บ่ว่าฝันอันนั้นเทื่อว่าฝันเลี้ยงเลขมีแต่เอาจังซี่ล่ะ
อืม อ๋อ
สิว่าเลขฝันเลขหยังบ่เอาบ่ได้มาบ่ได้เลขฝัน
เก้านี่กลับหัวเป็นหกได้บ่พ่อ
แล้วแต่แล้วมันเป็นไปได้อยู่เนี่ย
อืมปากกา
กันไว้นำเนาะ
เพิ่นช่วงเขาเจ้าซุ่มเพิ่นเขาเจ้าก็ถือน้ำเดือดนะซุ่มออกซุ่ม
อืม
แต่ส่วนหนึ่งก็มานั่งขออยู่ผู้เดียวย่างมาผู้เดียว นี่อยู่หม่องป่าหม่องคู่สาแต่มันเป็นป่าเนาะหั่น
อืม
ย่างก็ไปขออยู่ ขอพุ่มเพิ่นทีเพิ่น ไปนั่งขอผู้เดียว มามันก็มันไปเลขสามตัวมันเขาโตด
เออ
มันไปเขาโตดแต่ว่ามันเขาสองตัวล่าง เขาสองตัวมันได้ทั้งบนทั้งล่างหมดมาอย่าง
ได้แล้วบ่งวดนี้พ่อ
ได้ดอก
มันอันนี้เป็นตัวแนวทาง
โอ้ ค่ะ
แนวทางก่อน ยังบ่ทันได้นั่น
รอสรุปโค้งสุดท้ายใกล้
รอสรุปโค้งสุดท้าย
ให้แนวทางไปก่อนบ่พ่อ
แม่น มันซื้อที่ดินซอยเพิ่นเหมือนกันที่ใหม่เด้หม่องป่าหม่อง
อืม
ที่กันตะกี้มีจากนี่มัน
โอ้ เจ้
แม่น
จากไสมาไสพ่อ
โอ้
ตะกี้มันมีจากแท่งน้ำขึ้นมานี่ขึ้นไปนี่พระเจ้าถวายซุ่มพระเจ้าถวาย
จากแท่ง อ๋อ ค่ะ
แล้วก็คือบ้านนี้หม่องหันเขาได้ขายว่าสิขาย หลวงพ่อว่าอยากได้ เฮ็ดจังซี่ได้ให้อยากได้เก่าตัวซั่นดอกเพราะว่า
ค่ะเพิ่นขายหลายปานใดล่ะพ่อ
ขาย500,000เขาก็6 คารวะรายละแสนนั่นแหละมันมี8ไร่2 งานบ้านนี้ก็เลยมาต่อรองเขา
จักไร่ อืม
ก็เลย550,000
อืม
ได้550,000ก็ได้ขอบ่มีเงินพอบาท
ค่ะ
ก็ได้หลวงพ่อว่าเฮ็ดจังซี่ได้ บ่ได้อยากได้ก็เอารถตัวซั่นดอกเว้า
ค่ะ
อืม
พ่อว่าเลยอยากได้ก็เอาซั่น
ค่ะ
ผมสิซอยซั่นดอกผมจะหายืมพี่ยืมน้อง มาสิงก่อน
มาซื้อซอยเพิ่น
อ๋อ
มาซื้อซอยเพิ่นมันซอยเพิ่น้
โอ
บ่แพงบ่แพงเด้อล่ะเนาะ
ยืมมัน บ่ได้ยืมมันมาซื้อ200,000กว่า
ค่ะ
250,000ซื้อเขาไป เขาจะไปนอก
ก็เลยได้ราคา250,000
บ่ได้550,000ยังอีก
โอ้
ก็เลย
จ่ายสองเที่ย
จ่ายสองเที่ย
อ๋อ
ข้าง
เพิ่นอยู่โฮมเพิ่นซอยนำ
อนุโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อพ่อเด้อ
จังว่าพยายามหาเงินที่มาใส่ค่าที่อยู่นี่
นี่ละได้แท้ละงวดนี้พ่อ
บอก FC ให้โชคให้หมานเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
บอกตัวใดก็ให้ออกตัวนั้น ตัวใดก็พ่อย้ำไม่ก็ดู
539
539
พ่อให้ FC เพิ่นเบิ่งเพื่อ FC มีโชคมีหมานได้อยากร่วมนะคะ อยากร่วมถวาย
อันนี้เป็นแนวทางซะก่อน
รอสรุป
ยังรอสรุปโค้ง
โค้งสุดท้าย นี่เด้อ FC
ตัวนี้บ่พ่อบ่ ตัวนี้แม่นบ่ค่ะ 539 นี่เนาะ
แม่น
FC แคปหน้า
36 กับ 56 นั่น ตัวน้อยๆ เนี่ยตัวกัน
คันมีเก้ามันต้องมีหก
ตัวอันตราย
อันตราย
กูเจีย
มันก็ว่าแน่แหละ
คันมีเก้าต้องมีหก
เพราะว่าคันเลขขันน้ำมนต์มันจักมันสิเป็นเลข 6 หรือเลข 9 เนาะพ่อเนาะ แต่ว่าคันสิเพิ่นหม่องที่เฮาไปขอเพิ่นซอย เพิ่นอยากให้ซื้อที่ดินถวายวัด อยากให้ได้ดิน เพิ่นก็ให้ตรงๆ 539 ตรงเป๊ะเลยล่ะเนาะพ่อ
แต่ว่าไปขอทำพิธีกันที่เคยทำพิธีใหม่อยู่
จ้า
อันนี้ยังบ่ทันได้นั่น
อันนี้
ก็ได้เป็นแนวทางไปก่อน
เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ เพื่อได้รางวัลเลขท้ายสามตัว เออ บ่แน่ล่ะ อาจจะเป็นรางวัลที่ 1 เนาะพ่อเนาะ
บ่แน่ล่ะ
อันนี้เป็นแนวทางของพ่อจารย์ศรีนะคะ FC
อย่างว่าในกี้แล้วก็เบลอะไรเนาะ
ปวดหัว
เรียกว่าหลับอยู่บ่เท่า
ปวดหัวอีหลี
แล้วปวดหัวจะพอแล้วนั่งหลับแต่ว่าน้องเบลแล้วปวดหัวพี่น้อง
คือบ่กินยา
กินแล้วแม่พ่อก่อนมาอันเก่าบ่อยู่
มันง่วง
จะพ่อเหงา
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทาง
เดียวคือ 539 เนาะ
จ้ะ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวคือ 539
พ่อเว้าให้
ขอบคุณพ่อหลายๆ จ้าพ่อ
เม็ด
คือ 539 อีพ่อว่า
เด้อจ้า
เม็ดเดียวคือ 539
ว่าจังไดก็พ่อ บ่ได้ยินพ่อ
เม็ดเดียวคือ 539
เม็ดเดียว 539
แม่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ